ฉันขอร้องนะพี่นะแต่ที่ฉันกราบฉันก็กราบพี่อย่าพาองค์หญิงเพชรยาไปเลยเพชรยาเขาเป็นเมียพี่มัคยอเขาไม่ได้รักพี่
จันทิมาเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเจ้านี่คือคู่มั่นข้าเจ้าถอยไป
ฉันขอร้องนะพี่นะ
ไปกับข้า จันทิมา
เอาเฮ้
เจ้าถอยไป
พี่ทำเรื่องเล็กให้มันเป็นเรื่องใหญ่เลยขอร้องละส่งเพชรยาให้ฉันนะ
ก็บอกแล้วไงมันไม่เกี่ยวกับเจ้าอย่ามายุ่ง
เจ้าพี่
เอาแล้วครับ
อย่าทำเช่นนี้ ก็ได้ ในเมื่อฉันขอร้องพี่ดีๆแล้วพี่ไม่ยอม ถ้าพี่จะพาเพชรยาไปต้องข้ามศพอีกที่มาไปก่อน
อยากเจ็บตัวเหรอ
เออไม่เจ็บตัวมานานลองดูที
เออมา
เอาแล้ว พี่น้องเป็นกำลังใจด้วยเอาแล้วครับไอ้หนูช่วยกันเลย
มานี่
ไปแล้วรีบไปโห เฮ้ยหมดแรงหรือไงเนี่ยพระเอกคนของใจ
เฮ้ย
เอา
มา
เฮ้ ส่วนทางด้าน เจ้าหนุ่มมักยอ ไปไหนก็ไม่ได้นานเป็นห่วงเพชรยาเอา เฮ้ ต้องรีบกลับไปที่กระท่อมชายสวนของราชครู เอาแล้วครับตอนนี้
ไม่ต้องกลัวนะเพชรยาฉันจะเป็นคนช่วยเธอเองนะขอบใจมากนะ
โอ้โห
โอ้โห
น้องแอด
แหม พอสู้กับผู้หญิงเนี่ยมึงเตรียมพร้อมเลยนะ
นี่
จะคืนหรือไม่คืน
ไม่คืนเว้ย
บอกไว้ก่อนนะ
ทำไม
เต็มที่นะไอ้บิ๊กฝากมา
อ๋อนี่พอดีกูก็มีคนเขาฝากมาคิดบัญชีกับมึงเหมือนกัน
เข้ามา
เอาละครับแต่งตัวเป็นนักมวยนะครับตะวัน
ไม่มีแรง
ฉาย สายดาราเอาละอีหนูสู้เขาลูกเอ้ยเฮ้ยเอาช่วยกันแล้วเอ้ยต้องให้ท้องหงายท้องคว่ำ เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
ให้ดีเว้ยมันลูกกูยังไม่เข้าอู่เท่าไหร่
เอาโอ้ ยเอาเลยโอ้ย เฮ้ย มันเว้ยเรื่องนี้เฮ้ยเอาไปดูช่วยกันแล้ว ต้องให้ท้องหงายอย่างนั้นน่ะ เอาเฮ้ย โอ้โห
ไม่มีแรง คนของใจเหรอฮะฮะ
เอา เฮ้ย เอาเลยโอ้โห เฮ้ย
ฮะ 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 มึงชอบเปลี่ยนตุ๊กตาหน้ารถไงฮะ
โอ้ย
ฮะ เฮ้ย เอาให้ตายเอาให้ตาย
เฮ้ย เอาเฮ้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาไปดูกันแทกเลยเอ้ย วัดเลย เฮ้ยเฮ้ยตายจะแล้วมันเลยโอ้แม่คุณคงใจ เฮ้ย
เพชรยาหนีไป
แล้วไป
ไป
ไป เอ้ยเอา เอ้ยไม่ไหวจริงๆเลยนะพี่หนูมันไม่ไหวแล้ว เอ้ย
ว่าไงฮะ
เอาแล้วครับ
ว่าไง
ยิงปืนจากผู้ชายได้โดนหมัด ขวาเข้าไป แน่นิ่งไปเลยครับกันติมา
พี่ชยาอย่าไปกับมันนะ พี่ชยาอย่าไปกับมัน รถมันเต็มแล้ว
อีโนลุก
น้ำมันรถมันก็ไม่ค่อยเติม
ลุกลุกลุกไปไป ไป ไปดีๆไปเถอะครับไปครับ ไปเถอะ
โอ้
พี่ชยา พี่บึกเตอพี่ชยากลับมา อย่ามาพี่ชยาไป
ส่วน